พี่น้องบางหันน้ำท่วมนาข่อย บัดทีนี้น้ำบก เอา โอ้ย น้ำบกมีเขา มีเขาคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง คนละตกใจเบิดแหม ว่าแต่สิ บ่มีเขา โอ้ยเขานี่ เขานี่จะเป็นมันดีคักจะเป็นมันสุดยอดคักเด้อพี่น้องเอ้ย มันอยากให้คนได้กินคักแหม น้ำท่วมสามสี่มื้อได้หน้าข่อยวังฝนตกใหญ่วังหันนี่ เอามื้อนี้ข่อยมาหน้าน้ำบกแม่ละว่า ละว่ามีเขาคือเก่า ข่อยละว่าเอ้า บ่ได้กินข้าวคักๆปีนี้ว่ะ ได้กินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวนี่จังได๋ก็ เลี้ยงชีวิตคนอยู่แล้ว แต่ว่าก็ซ่อมบ่แล้วซ้ำบ่แล้วดอก ข่อยข่อยเศร้าสามแล้วล่ะ เอาเอาซ้ำใดนี่ล่ะได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะ วังผลใหญ่นี่มันเป็นจังซี่เด้อพี่น้อง มีตั้งแต่น้ำแหม่ จนว่าข่อยว่าโอ้ยเศร้าเฮ็ดนาเศร้าเฮ็ดนา แต่ว่าก็นี่ล่ะ มันก็เหลือมาเจาะไม่แตะเนาะน้ำท่วมมันเนาะ ถ้าข่อยคิดว่ามันสิขึ้นอยู่เด้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเต็มงานหน้าคือเก่า เบิ่งติล่ะหน้าข่อย ตอนนั้นน้ำแบบหลาย โอ้ข่อยบ่ได้ถ่ายเฮ็ด YouTube ข่อยข่อยลงแต่ TikTok ตอนน้ำหลายๆนั่น คิดบ่ทัน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิลง YouTube ล่ะ น้ำบกแล้วน้ำบกแล้ว ก็มันสิมีหม่องย่อมหม่องน้าหม่องทีน่ะ คือหม่องห่างๆนี่คือหม่องข่อยซ่อมล่ะข่อยเอากาเข้ามาซ่อม ซื้อกาเพิ่น ซื้อกาเพิ่น ซื้อกาเพิ่นลกให้พร้อมมันละเจ็ดบาท ผู้ใดมีกาก็มีเงินอยู่ดอกปีนี้ ลางหม่องก็แปดบาทพุ่นเด้อ แต่ข่อยซื้อมาละเจ็ดบาทเพิ่นลกมาส่ง ถ้าลกเองมาละสามบาท คืออยู่พี่น้องน้ำบกละคือคือคือเรา เขานี่ยื่นแห้งเด้อเขานี่ท่วม ท่วมประมาณสามสี่มือสี่มือนี่ล่ะหน้าข่อย ท่วมบ่เห็นเขาเลยเด้ น้ำไหล ตาดตาดเลยมือข่อยมาแต่ว่ามือนั้นข่อยถ่ายลง ติ๊กต็อก แต่ว่าพี่น้องเอ้ยคันแท้ หมองคันแท้ขาดละแถวนี้ สิอัดได้บ่ล่ะ แต่ว่าถ้าบ่มีน้ำก็ยากอีกล่ะ เฮ็ดนาปีนี้อยากยากแน่อยู่ ยากก็ต้องสู้เนาะ คุณ หมองคันแท้น้ำมันไหลน้ำมันบกล่ะ ข้อยก็ต้องสิได้อัด จังค่อยสิได้เข้า คือสิได้กินอยู่ดอกคือแนมเบิ่งซ่องแล้ว เขาท่าล่ะน้ำบกแล้ว เพราะว่ากำลังเข้าพรรษาหนึ่งดอกยังยังอีกด้นอยู่พี่น้องระยะเวลาสิเกี่ยวข้าว ตอนน้ำท่วมบ่เป็นจั่งซี้แล้ว นี่น้ำมันบก แต่ว่ามันก็บ่ทันงามดอกบ่งามมันก็บ่ยากดอกข้าวนั่น เราใส่ปุ๋ยมันก็งาม ขอแต่ให้มีข้าว พาพี่น้องมาเบิ่งนานาขี้ร้ายก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนาน้ำท่วม อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเพ็ญแหน่ ยายเพ็ญบ้านสวน สวัสดีค่ะ